คุณเคยสงสัยไหมครับว่าในสภาพที่เราหิวจัดๆมากๆเนี่ยเราจะสามารถกินอาหารที่มันยี้แหวะหรือว่าอาหารที่แบบมันไม่ใช่อาหารปกติได้ไหม
DC more verses, make a wish for a purpose. Purpose.
ก๊อปปี้เฮียก๊อปปี้เฮียก๊อปปี้
สวัสดีครับผมอาร์ตจาก Arumerike นะครับผมคือขอเล่าก่อนว่าผมมีเพื่อนคนนึงชื่อว่าแปนแปนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าทุกๆสิ้นเดือนเนี่ยมันไม่ค่อยมีตังค์จริงจริงก็ไม่มีตังค์ตลอดแล้วแหละคือวันก่อนนะหามันอะยังต้องซื้อข้าวมาให้มันเลยก็เลยแบบว่าซื้อนัตโตะมาให้มันกินไป หรือที่เรียกว่าถั่วเน่า เดี๋ยวเรามารอดูกัน คือเรามีไอ้นี่ มันคือถั่วมาก ก็มันเป็นถั่วที่โคตรจะเหม็นเน่าเลย แต่เราอะก็จะให้มันกินเว้ยคือมันหิวอะ กินเหมือนตีนอะกินเหม็นแบบเหม็นเหี้ยๆเลยอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราไปหุงข้าวกันดีกว่า ไป
สิ่งที่เราต้องมีในการหุงข้าวก็คือหม้อหุงข้าว
คือมันเป็นแบบแกะได้ไม่ใช่เหรอซิปล็อกป่ะ
นี่ไงดึงตรงซิปล็อกแล้วมัน
อ๋อลองฉีกซิปล็อกก่อน
ก็จะฉีกได้ อ่ะจำนวนเท่าไหร่เราต้องมีถ้วยตวงนะทุกคนมันแย่ตรงไหนรู้ไหมมันแย่ตรงที่เวลากูกินข้าวไม่หมดอ่ะกูมักจะ
กินให้หมด
กินไม่หมดกูบอกอยู่ว่ากูกินไม่หมดแต่บางครั้งกูกินให้หมดอีก
กินให้หมดก็กินให้หมดดีวะ
ก็คือกูกินไม่หมดใช่ไหมทีนี้มันก็จะเหลือคาหม้อไว้แล้วมันก็จะเน่า
มันก็เลยเอาให้หมา
ไม่ได้เอาให้ใครเลยเอาไว้ถุงดำอ่ะ
อ๋อบ้านก็เลยเหม็นเน่า
จะไม่เหม็น
มึงนี่เองที่ทำให้กลิ่นบ้านเหม็นเน่า
มีถ้วยตวงไม่ต้องตักนะเทเอา เมื่อกี้ก็โชว์ เดี๋ยวไปเท กินกี่คน
คนเดียว
เอาสักสองไปเผื่อข้าวมันอร่อย
ข้าวเปล่าเผื่อข้าวเปล่าอร่อยเนี่ยนะฮัลโหล
ตอนแรกเราก็ ล้างข้าวก่อน เอาล้างข้าวกันเนาะรู้ไหมว่าน้ำซาวข้าวมีประโยชน์
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
ไม่รู้ก็ถึงได้ถามไงว่ามันมีประโยชน์
เอา โอ้ยสัส
หนึ่งข้อ จำไว้วิธีหุงข้าว
คลาสสิก
ข้อหนึ่งนี้ กับข้อนี้
เราจะไปข้อ2นะตอบอะไร
เนี่ยมันจะข้อสองตอบขอไข่ให้เฮีย ก็ทำให้หม้อแห้ง ขี้เกียจเดิน โอเคมา อย่าลืมเสียบปลั๊กนะทุกคน
A few moments later.
ไม่มีควันเลย โอ้
หอมจริงๆ
เออ ดูยืด ไอ้แค่กินนี้ขนาดนี้อ่ะ อี กินข้าวครับ มันเดินมึงไม่ถามกันเหรอว่ามันคืออะไร
โอ้โหจะถามอะไรเฮียอะไรมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันคือถั่วเน่าอ่ะถั่วเน่าที่ คนญี่ปุ่นป้าเขากินกันอ่ะไม่รู้ว่าถั่วเน่าที่ญี่ปุ่นเขา อร่อยกว่าบ้านของไทยที่เขาส่งมาหรือเปล่า
ไม่อร่อย มันเป็นอาหารเหม็นคือตอนนี้เอาออกมาจากกล่องแพ็คอะกลิ่นเหม็นมากเลยเว้ย
มันคืออะไร
คือ story ของถั่วเน่าเนี่ยมันจะเป็นอาหารที่มีแลคโตบาซิลลัสอะเป็นอาหารแนวอาหารหมักอาหารที่มันแบบเก็บไว้กินอะไรอย่างเงี้ยแหละ
แต่เดี๋ยวก่อนถั่วเน่านี่เขากินกันยังไงนะ
กินแบบเปล่าก็ได้คลุกกับข้าวกินกันได้
คาดว่านี้น่าจะเป็นอาหารมื้อที่บัดซบที่สุดในชีวิตกูเกลียดความหนืดมันมากเลย
Haiya.
แม่งเอ้ย
กินเป็นไง
กินเหรอกินมัน
อบอวนไหม
ก็ มันเกือบเปรี้ยวกินมันเกือบเปรี้ยวคือกลิ่นเนี้ยมันคุ้นเคยมากเว้ยมันเหมือนข้าวเปล่าที่อยู่ในหม้อหุงข้าวที่มันกำลังเน่าอ่ะกูคุ้นเคยกลิ่นนี้มาก แต่มันก็ไม่เคยกินกลิ่นนี้สักเท่าไหร่ไม่เคยกินนะเพราะว่ามันเป็นกลิ่นของเน่าอ่ะคือใครจะไปแดกของเน่าล่ะไอ้เหี้ย ไม่ได้กินง่ายๆนะมึง ไอ้เหี้ย มันคือกลิ่นข้าวบูดอ่ะในหม้อหุงข้าวอ่ะกลิ่นข้าวในหม้อหุงข้าวที่บูดจนเห็ดขึ้นอ่ะ เห็ดขึ้นไม่พอแล้วยังเหมือนหยากไย่อ่ะ หม้อหุงข้าวที่เปิดมาแล้วมีหยากไย่ แล้วก็มีน้ำแฉะๆอ่ะคุณแล้วมันแบบ เสียงประมาณนั้นอ่ะกูยอมโดดจากที่สูงมากกว่าแดก
มันก็กินดี
อ๋อมันกินยากโอ้ my god เราก็ยิงเขินกล้อง โอ้ ไหวอยู่ไหวอยู่
เป็นไงบ้างครับรสชาติ
ไหวอยู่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 
เจ็บแค่ไหนฉันก็จะฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เอาเยอะ
เฮ้ยแดกยาก โอ้เน่าเน่า
พอไหม
อธิบายรสชาติกันดีกว่าหอมอร่อย
ไม่จริง
ไม่มีจริง ลื่น นุ่มแต่ รสชาติมัน อธิบายไม่ถูกว่ะมันไม่เชิงขมอ่ะมันไม่ขมแล้วมันก็ไม่เปรี้ยวอ่ะแต่มันชวนอ้วกตรงที่มันแย่ มีกลิ่นที่เราคุ้นเคยกับของเน่าอ่ะนะครั้งแรกที่กินเข้าไปใช่ไหมคือเราพยายามที่จะเคี้ยวมันพยายามที่จะเคี้ยวมันนะก็จะออกมาอยู่ดีร่างกายกูบอกเลยอย่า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 ใครที่เคยกินของเน่าอย่างเงี้ยช่วยคอมเมนต์มาบอกทีใครที่รู้วิธีกินก็ช่วยบอกหน่อยว่ามันกินอย่างนี้ถูกต้องหรือเปล่าคือผม กูไม่ได้กินหรอกไอ้เหี้ยเอามาให้กูกิน เพราะว่าเห็นกูไม่ได้กินข้าว
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็ถ้ามีอะไรปัญหาแปลกๆให้ทำก็บอกคอมเมนต์ได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอ้เกลียดการปิดกล้องไอ้ที่หาย นี่